สวัสดีครับทุกคนครับมาเจอโจทย์ข้อนี้อีกแล้วสำหรับช่วงของครูโซ่แชร์เฉลยโจทย์เอาล่ะโจทย์ข้อนี้เป็น preTest ของสวนกุหลาบนะครับปีล่าสุดเข้าม หนึ่งนะครับเด็กป หก ทุกคนที่เตรียมตัวสอบเข้าม หนึ่งนะเจอโจทย์ข้อนี้ชิลเลยใช่ไหมดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้นะครับเวลาเจอโจทย์ประเภทของเส้นขนานเนี่ยครูโซ่ชอบสอนว่าเอาเราใช้สูตรก่อนนะครูโซ่บอกว่าอะไรนะสูตรหลักๆมี Z นะ C C อะไรลูก X อะไรลูกนะ E นะ I อ่าสูตรนี้นะสูตรนี้นะเก็บไว้นะมุมแย้งนะครับต้องเท่ากันนะครับมุมภายในเส้นขนานนะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบมุมตรงข้ามนะครับมีค่าเท่ากันตัวพีคพระเอกของเรื่องครับแหลมซ้ายเท่ากับแหลมขวารวมกันนะครับอ่าบนเส้นตรงนั้นนะครับมีมุมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับโอเคไหมครับโอเคจากเงื่อนไขข้อนี้เห็นอะไรบ้างโจทย์ถามว่าจงหามุมกลับของ เอ ดี ซี ซึ่งมีขนาดกี่องศา keyword คือตรงนี้ไหนหา เอ ดี ซี สินี่นะครับ A มา D มา C แต่ข้อสอบถามหามุมนี้ไหมใช่ถามหามุมที่อยู่ตรงนี้ไหมไม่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 ข้อสอบถามหาอะไรครับมุมกลับก็คือฝั่งนี้ลูกนะระวังพลาดนะแต่จริงๆก็แอบรู้แล้วแหละว่าอะไรโอ้องศาขนาดนั้นนี่แทบไม่มีทางเลยนะครับที่จะได้มุมต่ำกว่านะครับเก้าสิบองศานะมันเขียนไว้ขนาดนั้นนะครับไปลุยในโจทย์ข้อนี้เนี่ยสังเกตเห็นอะไรไหมโลกเขากำหนดมาให้นะฮะมี A กับ A เนาะงั้นครูโซ่จะใช้ความรู้สูตรที่สองนี่นะมุมในนะครับนะมุมภายในนะเส้นคู่ขนานจะรวมกันได้เท่าไหร่โลกหนึ่งร้อยแปดสิบสูตรที่สองนี่ไงมองออกไหมชัดเลยแทนค่าสมการจากป่ะไหนครับ สอง เอ นะ บวกเท่าไหร่เก้าสิบบวก A ต้องได้เท่าไหร่โลกเท่าไหร่ครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกต้องไหมคิดให้ไว สอง เอ บวก A ได้ สาม เอ เอาเก้าสิบย้ายไปเหลือเก้าสิบย้ายไปลบนะ A เดียวเท่ากับเท่าไหร่ลูกเก้าสิบหารสามได้ใช่ลูกสามสิบพอเราได้เงื่อนไขนี้ปั๊บเก็บมันไว้นะคราวนี้เราได้ A ตรงนี้เป็นสามสิบงั้นตรงนี้กลางหกสิบลูกโอเคไหมครับตรงนี้กลางเก้าสิบไงโอเคไหมอ่ะถ้าตรงนี้หกสิบลูกตรงนี้เก้าสิบหรืออีกเท่าไหร่ครับจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบมองสามเหลี่ยมนี้นะลูกนะมองสามเหลี่ยมนี้ฟับฟับฟับ เส้นมันใหญ่จัดพระเจ้าช่วยนะไปเหลือเท่าไหร่ลูกหกสิบบวกเก้าสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบขาดอีกสามสิบขอบคุณครับสามสิบตรงนี้สามสิบองศาตรงนี้ก็ต้องสามสิบองศาเพราะอะไรครับมันเขียนว่าเท่ากันกลับมาสู่ที่หนึ่งคุณโซ่ครับนี่มุมแย้งย่อมเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้กลางหกสิบตรงนี้ย่อมกลางหกสิบขอบพระคุณครับกลางหกสิบไหมบาบอกาอะไรสามร้อยหกสิบลบหกสิบเหลือสามร้อยตอบข้อสี่ฮะเป็นไงจดจำสูตรนี้ไว้นะเข้าห้องสอบนะโอเคไหมครับแล้วก็ฝึกทำโจทย์ข้อนี้ไปเรื่อยข้อนี้ทำได้ไหมครับมีใครได้คะแนนข้อนี้ไปแล้วบ้างไหนบอกครูโซ่หน่อยใครถูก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 ก็สุดยอด กดเอฟเฟกต์ซะงั้นนะบางทีเนาะโอเค